ข่าวสารเมื่อวานคงจะสรุปเรื่องของฟุตซอลให้ได้ฟังกันนะครับเกมนัดชิงอันดับ3ของทีมชาติไทยแน่นอนเราไปไม่ถึงฝันในชิงแชมป์อาเซียนที่เป็นเจ้าภาพเองแต่ก็ได้ทดสอบนักกีฬาหลายคนในทัวร์นาเมนต์นี้และเป็นเกมกู้หน้ากับทางออสเตรเลียนะครับที่รอบรองแพ้เวียดนามมาส่วนของเราเองเนี่ยแพ้ให้กับอินโดนีเซียโดยทัพช้างศึกโตเล็กก็ไม่มีกฤษอรัญสัญลักษณ์พิชยุทธกิติพานุวงศ์และก็เทิดศักดิ์เจริญพงศ์ที่ทยอยกันบาดเจ็บในแต่ละเกมจนไม่สามารถช่วยทีมได้ก็ผลปรากฏว่าฟุตซอลไทยเนี่ยเอาชนะไป 4-0 นะครับคว้าอันดับ 3 ของรายการมาครองขณะที่แชมป์เนี่ยเป็นของอินโดนีเซียที่เอาชนะเวียดนามไป 2-0 มิเกลโรดริโก้ก็บอกว่าเขาพอใจกับผลงานเพราะว่าสภาพทีมก่อนเกมนี้ขาดนักเตะหลายคนเพราะว่าอาการบาดเจ็บส่วนภาพรวมเนี่ยเขาเชื่อมั่นในตัวของลูกทีมและคิดว่าจะป้องกันแชมป์อาเซียนได้แต่พอตกรอบแล้วก็คว้าได้เพียงแค่อันดับ 3ก็ยังมองในแง่ดีและทำให้เห็นปัญหาว่าจะต้องรีบแก้ไขเป็นการด่วนก่อนจะผลักดันหลายคนขึ้นไปในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญมากกว่านี้ขณะที่มุมมองผมเนี่ยก็ได้ดูเหมือนกันนะครับรูปเกมเนี่ยเราไม่ดีสักเท่าไหร่ครับแต่ได้ผลสกอร์มาส่วนหนึ่งผมคิดว่าความกดดันในการเล่นมันไม่มีครับอันนี้คือเป็น Key Success กับเด็กใหม่ทีมชาติหลายคนที่มันแตกต่างในเกมกับเวียดนามและอินโดนีเซียเพราะว่าโอกาสมีแต่ว่าเราทำไม่ได้แต่ในครั้งนี้นะครับโอกาสเยอะก็จริงแต่ลูกที่ควรจะได้เนี่ยเราก็แทบจะไม่พลาดเลยส่วนเกมรับก็ยังคงเป็นปัญหาซึ่งก็คงต้องไปแก้ไขกันต่อแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนจากตัวนักเตะเป็นรายบุคคลจินตนาการในการเล่นเทคนิคดีแต่ของอะไรที่มันใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นธรรมดานะครับที่เวลาเจอกระแสเจอความกดดันเจองานที่ยากขึ้นการตัดสินใจในการเล่นช็อตต่างๆเนี่ยน้องๆยังทำได้ไม่ค่อยดีอย่างในเกมกับออสเตรเลียเนี่ยสถานการณ์มันคล้ายๆกับที่อินโดแหละครับคือออสเตรเลียก็รอการสวนกลับของเราแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรายิงจบได้เลยหรือบางครั้งเรายิงไม่เข้าติดเซฟบอลไปเข้าทางออสเตรเลียเราสามารถตัดคืนได้เพราะคุณภาพในการเล่นตัวโตหรือว่าการเล่นเป็นทีมของออสเตรเลียเนี่ยยังเป็นรองอินโดนีเซียค่อนข้างจะเยอะส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่าผิดหวังในเกมกับอินโดนีเซียผมก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าทุกๆคนคงมองว่าเราเป็นเจ้าอาเซียนมานานแล้วเราไม่เคยพลาดเลยแต่เหตุการณ์แบบนี้สักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้นครับไม่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในครั้งต่อๆไปก็มีความเป็นไปได้แล้วถ้าเกิดจะให้โละนักกีฬาชุดนี้ทิ้งผมว่ามันก็ไม่แฟร์กับหลายๆคนนะครับที่อายุส่วนใหญ่เนี่ยยังพร้อมเข้าสู่การใช้งานในกีฬาฟุตซอลได้อย่างสบายๆบางคนบอกว่าชุดใหม่ยังไงมีแต่อายุ30จริงๆอายุ30เนี่ยมีแค่3คนนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็นเด็ก24 25หมดเพราะว่ารายการนี้ทำขึ้นมาเพื่อต้องการลดอายุเฉลี่ยของทีมฟุตซอลไทยให้เหลือ 24-25 ปีก็เลยไม่รู้สักแต่ว่าเม้นเราไม่อ่านข้อมูลอะไรเลยหรือเปล่าและสำหรับผมเนี่ย 24 25 กับฟุตซอลในบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งได้นะครับเนื่องจากว่าเราดันเด็กชุดนี้ช้าเกินไปไม่ได้มีรอยต่อในการที่จะผลักดันตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ดังนั้นพอมาทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับที่เราต้องใช้เด็กในเกรดนี้เนื่องจากว่าเด็กพวกนี้โตจาก U18 ทีมชาติแล้วก็ U20 ทีมชาติซึ่งรอเวลามาสักพักใหญ่แล้วในฟุตซอลเนี่ยอายุการใช้งานมันเยอะกว่าฟุตบอลนะครับจะว่าไป34 35เนี่ยก็ยังสามารถยืนระยะได้ถ้าเกิดร่างกายของพวกคุณดีแม้ว่าฟุตซอลสมัยใหม่จะใช้เรื่องของการปะทะมากขึ้นแต่สำคัญที่สุดคือจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งอันเนี้ยเห็นชัดเลยนะครับในรายการเนี้ยเด็กๆหลายคนเนี่ยเล่นตามเสียงเชียร์จนลืมไปนะครับว่าฟุตบอลในสนามเนี่ยบางจังหวะมันก็เร่งจนเกินไปและบางจังหวะควรจะดึงช้าก็กลายเป็นรีบเล่นจนเสียบอลโดยเฉพาะเกมรับซึ่งพลาดค่อนข้างง่ายในเรื่องของความเข้าใจการสื่อสารโดยเฉพาะการออกบอลในจังหวะที่เพื่อนไม่รู้เพียงคิดแค่ว่าอยากให้มันเร็วขึ้นเท่านั้นเองดังนั้นสิ่งที่มิเกลได้รวบรวมจากปัญหาในทัวร์นาเมนต์นี้ก็น่าจะได้มุมมองหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องจังหวะการใช้ individual หรือความสามารถเฉพาะตัวที่บางครั้งเนี่ยมากจนเกินไปในบางพื้นที่จนทำให้จุดแข็งพวกนี้กลายเป็นจุดอ่อนแล้วย้อนมาทิ่มแทงเกมรับของทีมไทยซึ่งเรื่องนี้คุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนกันและยอมรับว่าการเล่นร่วมกันของเด็กชุดนี้ยังไม่ดีในเรื่องทีมเวิร์กแต่ก็ยังเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันต้องใช้เวลาและก็คิดว่าเด็กชุดนี้ยังมีอนาคตกับทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ต่อไปซึ่งผมก็เห็นเหมือนกันนะครับอย่างตัวรุกหลายคนโดยเฉพาะหน้าเป้าที่ผมบอกแต่เกมแรกเนี่ยแจ้งเกิดเต็มๆเลยก็คือธนวัฒน์เกิดบารจันทร์ตัวรับก็มีชวลาศรีอาวุธด้านข้างอธิพงษ์บุญพลายตัวบนอย่างปิยวัฒน์เพชรน้อยนี่ยังไม่รวมอีกหลายคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับสำหรับผมเนี่ยผมจะมองว่าให้สอบผ่านเพราะถ้าเกิดว่าคุณจะโละทีมชาติยกชุดเพียงแค่ผลการแข่งขันในการแพ้ทีมอย่างอินโดนีเซียหรือเวียดนามซึ่งถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยคุณภาพของพวกนี้ก็อยู่ในเกรดของฟุตซอลโลกเหมือนกันเพียงแค่ทัวร์นาเมนต์ล่าสุดเนี่ยมาตรฐานของทีมในโซนตะวันออกกลางเนี่ยมาแบบไม่คาดคิดส่วนทีมไทยของเราเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ากินบุญเก่าจากนักเตะตัวเก่าหลายคนที่มารวมใจกันได้มิเกลเข้ามาแก้ไขในช่วงโค้งสุดท้ายก็ขับไปซ่อมไปและได้ความเป็นเจ้าภาพด้วยทำให้เรามีจิตใจที่สู้จากเสียงเชียร์ของแฟนบอล ดังนั้น4ปีหลังจากนี้เนี่ยเราจะมองว่าตัวเองเก่งครับเชียร์แบบเข้าใจและจะสนุกซึ่งจริงๆแล้วจุดนี้มันทำให้การทำงานของสมาคมเองก็คงต้องเคี่ยวและ support ทีมฟุตซอลมากขึ้นด้วยไม่อย่างนั้นการไปฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายในสมัยหน้าไม่มีทางเกิดขึ้นแบบง่ายๆและแบเบอร์อย่างแน่นอนและทิ้งท้ายอีกหนึ่งประเด็นนะครับการอัดฉีดเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเป็นดาบสองคมแน่นอนสำหรับเด็กชุดใหม่คือพวกเขาจะรู้ทันทีนะครับว่าการอัดฉีดเนี่ยมันคือความกดดันเขาไม่ได้มองว่าการอัดฉีดคือแรงกระตุ้นที่ทำให้เขาเนี่ยต้องผ่านไปให้ได้เพราะสภาวะจิตใจเนี่ยยังไม่นิ่งไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนเนี่ยไม่มีความกระหายนะครับแต่สังเกตดูเวลาเรามีเกมที่คาดหวังมีเงินอัดฉีดเยอะๆอย่าง2เกมสำคัญกับเวียดนามและอินโดเนี่ยสุดท้ายเราคว้าน้ำเหลวทุกทีเพราะความคาดหวังของผู้ใหญ่ซึ่งเงินถือว่าจำเป็นไหมแน่นอนเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆแต่พอประกาศว่าจะให้ก่อนเนี่ยสมาธิของเด็กไทยจะเสียประจำเลยนะครับ แต่ก็ช่างมันทุกอย่างผ่านไปหมดแล้วหลังจากนี้ไม่มีโปรแกรมแข่งขันแล้วนะครับก็ไปรอรายการหลักในปีหน้าเลยทั้ง Asia Indoor and Martial Arts Game และก็ SEA Games ที่เราจะเป็นเจ้าภาพก็ต้องวางโครงสร้างกันใหม่และผมมองว่ามันสำคัญมากนะครับการจะสร้างสายเลือดใหม่ไม่ใช่เพียงแค่การเรียกตัวฝึกซ้อมแต่มันต้องมีการจัดรายการ4เส้า5เส้าและไม่ใช่เพียงแค่จัดในไทยครับต้องไปหาประสบการณ์ในต่างประเทศด้วยเพราะรายการอย่างที่เราจัดก่อนหน้านี้นะครับคือทีมเดิมๆก็จะมาเพราะช่วงเวลาในการแข่งขันลีกแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าเฮ้ยเขาทับซ้อนกับเราไหมหรือว่าเขาตรงกับเราถ้าตรงกับเราเนี่ยมันไม่ยากแต่ถ้าเกิดอยากยกระดับต้องไปยุโรปซึ่งค่าใช้จ่ายเยอะมากแต่วันนี้ต้องถามกลับไปที่ผู้ใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลว่ากีฬานี้ไม่สร้างชื่อเสียงตรงไหนโอเคกระแสความนิยมอาจจะไม่เท่าฟุตบอลลีกแต่วันนี้ก้าวไปถึงระดับโลกก็ต้องจัดการงบประมาณบางส่วนไว้ให้พวกเขาอย่ารอในวันที่ล้มเหลวแล้วค่อยมาแก้นะครับส่วนหนึ่งสิ่งที่น่าจับตามองคืออนาคตของมิเกลโรดริโกหลังจากจบรายการนี้เนี่ยสัญญาเขาจะหมดเดือนหน้ายังไงต้องรีบ action นะครับจะต่อก็ต้องคุยกันในเรื่องของโครงสร้างชัดเจนมิเกลเองจะได้ปักหลักที่ไทยเลยและก็สามารถใส่เต็มทุกรายละเอียดตั้งแต่การเดินทางไปตระเวนดูฟอร์มนักเตะในลีกด้วยส่วนบิ๊กป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลก็ยังมีไอเดียนะครับที่อาจจะจัดฟุตซอล U19 ชิงแชมป์อาเซียนขึ้นมา1รายการและผมก็เห็นด้วยครับหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีรายการฟุตซอลอาเซียนระดับเยาวชนเลยและตรงนั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยในอนาคตแน่นอนเพราะวัตถุดิบของเราในรุ่นอายุเนี่ยเยอะมากเลยนะครับทั้งในฟุตซอลลีกฟุตซอลมหาวิทยาลัยและก็ฟุตซอลระดับเดินสายครับขณะที่เกมไทยลีกเมื่อวานมีเตะ2คู่นะครับคู่แรกเนี่ยระยองอันดับ13ที่3เกมหลังชนะมา2นัดรวดนะครับเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงที่ในลีกยังไม่แพ้ใครแต่ล่าสุดเนี่ยไปโดนมารินอสถล่มมาในเกม ACL Elite ก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของสภาพจิตใจเหมือนกันแฟนบอลเต็มความจุเลยนะครับ 7,500 คนที่ระยองการพบกันในไทยลีกมีแค่2ครั้งบุรีรัมย์ชนะรวดครับและยิงใส่ระยองถึง10ลูกส่วนเกมในบ้านของระยองก็ถือว่าร้อนแรงนะครับในช่วงหลังเนี่ยไม่แพ้ใครมา6นัดจาก8เกมหลังสุดก่อนเกมคุณเนวินชิดชอบก็สาดวาทะเด็ดเหมือนเดิมแหละครับว่าหลังจากกลับจากญี่ปุ่นด้วยความชอกช้ำก็ไม่มีเวลามาเสียใจและต้องแก้ไขให้ดีกว่าเดิมในเกมนัดนี้และต้องกลับมาชนะให้ได้ยอมรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากและมองว่าเป็นเรื่องที่ดีของไทยลีกที่การแข่งขันมันสูงขึ้นแต่บุรีรัมย์ก็จะประมาทไม่ได้เลยและยืนยันว่า16นัดที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ยังไม่มีเกมไหนที่น่าประทับใจและต้องทำงานหนักเพื่อเรียกฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ขณะที่ระยองเจ้าบ้านได้โค้ชโบ้จักรพันธ์ปั่นปีเข้ามาเป็นกุนซือเกมแรกแต่หมดสิทธิ์ใช้งานอาทิตย์บุตรจินดาเพราะว่าติดกฎยืมตัวจากบุรีรัมย์ตัวรุกต้องฝากความหวังไว้ที่เรียวมาอิโตะและก็สเตนิโอจูเนียร์ขณะที่ออสมาวิรากุนซือของทีมเยือนจัดชุดใหญ่เลยนะครับบิสโซลี่คิสปิมสุปชัยส่วนสุพนัทเหมือนตาที่มาซ้อมกับทีมแล้วก็ยังไม่สามารถลงเล่นได้เพราะแบงค์เองเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนรายชื่อไทยลีกในช่วงเลกแรกนะครับแต่เลก2เนี่ยเจอกันแน่นอนโดยเกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านระยองมาดีกว่าที่คิดนะครับแล้วก็พวกตัวจี๊ดเล่นงานเกมริมเส้นแล้วก็เจาะสามกองหลังของปราสาทสายฟ้าได้เยอะจริงๆแต่ไม่คมเองในจังหวะสุดท้าย ก่อนที่จะกลายเป็นทีมเยือนที่ขึ้นนำก่อนทั้งที่พวกเขาเนี่ยยิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับหลังจากลูกยิงไกลของพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลไปชนคานแล้วเด้งไปโดนกรกฎพิพัฒน์นัดดาเข้าประตูไปก็ถือว่ามีโชคกับจังหวะนี้และเป็นประตูเดียวในช่วง 45 นาทีแรกแล้วกลายเป็นว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยระยองยังคงมาดีเหมือนเดิมก็เล่นงานเอานิวเอทริตเนี่ยต้องโชว์ super save หลายรอบเลยเนื่องจากม้านิลมังกรดูดุดันในบ้านมากๆท่ามกลางเสียงเชียร์ที่เหมือนเป็นพลังแฝงด้วยและสุดท้าย3ตัวสำรองประสานงานกันจากการลงมานะครับบอลไปถึงอุเทนสมานไทยให้กับณัฐวัฒน์โทบ้านสงเปิดไปให้กับพีรพัฒน์ขมิ้นทองสอดตัวเข้าไปมงในพื้นที่ตรง half space ระหว่างเซนเตอร์ของบุรีรัมย์ซึ่งมีคำถามเหมือนกันนะครับว่าจังหวะที่บอลไปโดนแขนของอูเทนที่เก็บบอลยาวได้เนี่ยมันผิดกฎไหมแต่ผู้ตัดสินทำถูกแล้วนะครับเคสนี้เพราะว่าตามกฎอย่างที่บอกว่าบอลโดนแขนเนี่ยมันไม่ใช่แฮนด์บอลเสมอไปเพราะต้องดูคนเล่นด้วยว่าเจตนาเนี่ยพยายามใช้แขนช่วยเล่นไหมแต่ลูกนี้นักเตะพยายามเก็บแขนแนบลำตัวแล้วด้วยและที่สำคัญอูเทนไม่ใช่ผู้เล่นที่ใช้มือโดนบอลแล้วยิงประตูเข้าทันทีเพราะในกฎเขาบอกไว้นะครับว่าถ้าเกิดบอลโดนแขนของฝ่ายรุกและยิงเข้าแบบทันทีทันใดเนี่ยแบบนี้ถือว่าเป็นแฮนด์บอลแต่อันเนี้ยมันยังมีจังหวะไปต่อซึ่งผู้ตัดสินก็ว่ากันไปตามกฎสุดท้ายลูกนี้ก็เป็นประตูตีเสมอแล้วจบเกมนะครับด้วยสกอร์ 1-1 เพราะได้ในช่วงท้ายเนี่ยก็เล่นเอาบุรีรัมย์แกว่งเหมือนกันครับคือเสียประตูแบบสุดช็อกไปเลยหลังเกมออสมายอมรับว่านี่คือเกมที่แย่สุดตั้งแต่เขามาคุมทีมแล้วมองว่าจุดเปลี่ยนคือการยิงลูก2ไม่ได้รวมถึงอาการล้าสะสมจากการที่เพิ่งจะกลับมาจากญี่ปุ่นแต่ว่าเรื่องล้าเนี่ยผมพูดตามตรงนะครับว่าบุรีรัมย์ไม่ล้าหรอกครับเพราะการเดินทางของบุรีรัมย์กับการแข่งขันเนี่ยที่ผ่านมาก็เลื่อนลีกไปเยอะที่สุดแล้วไปโฟกัสกับ AFC Champions League ขนาดทีมก็ใหญ่เพียงพออันนี้ก็หมดข้ออ้างผมว่ามันเป็นเรื่องของฟอร์มผู้เล่นมากกว่าที่ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นกราฟแนวดิ่งคือมันปกตินะครับกับการเล่นฟุตบอลลีกมันไม่มีทางที่จะเสถียรตลอดเวลามันจะมีช่วงขึ้นลงแต่จะทำยังไงเพื่อกู้สถานการณ์กลับมาบุรีรัมย์ครองบอลมากกว่านะครับแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาสร้างโอกาสในการยิงประตูน้อยกว่าระยองครับโดยเจ้าบ้านเนี่ยได้ยิง 12 ครั้งตรงกรอบไป 4 ขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยมีโอกาสยิงแค่ 9 ครั้งมันเป็นไปไม่ได้นะครับกับเกม 1 เกมของทีมระดับนี้ที่เต็มไปด้วยนักเตะซูเปอร์สตาร์และก็มีตัวต่างชาติคุณภาพและที่สำคัญยิงน้อยให้พอยิงเข้ากรอบก็น้อยด้วยนะครับแค่ 3 ครั้งนี่น่าจะเป็นเกมแรกในไทยลีกฤดูกาลนี้ของปราสาทสายฟ้าที่สร้างโอกาสการยิงในแต่ละเกมไม่ถึง 10 ครั้งและที่ได้ประตูเนี่ยก็ไม่ใช่การเข้าทำของตัวเองแบบ 100% ซะทีเดียวแมตช์นี้นะครับมองได้เลยว่าบุรีรัมย์กำลังอยู่ในช่วงหมดความมั่นใจแต่สิ่งที่ผมให้เครดิตเลยนะครับนักเตะก็ส่วนหนึ่งแต่แฟนบอลเนี่ยของจริงครับมีส่วนมากๆเลยและผมบอกว่าถ้าเกิดเข้าชมเต็มสนามแบบนี้ในเกมเหย้าของทางระยองบวกกับความมั่นใจในการแบ่งแต้มกับทีมอย่างบุรีรัมย์มันก็ควรจะเป็น turning point ของม้านิลมังกรที่น่าจะ comeback กลับมาสักทีโอเคเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าระยองเป็นทีมในกลุ่มสุ่มเสี่ยงหนีตกชั้นแต่ถ้าเล่นแบบได้ใจใครเจอพวกเขาจะตกชั้นมันก็ต้องเสียเหงื่อกันหน่อยขณะที่บุรีรัมย์นักเตะเล่นต่ำกว่ามาตรฐานดูจากสถิติมันชัดเจนเลยนะครับคงต้องไปว่ากันในรายบุคคล เอาเป็นว่าเกมนี้เสมอไม่มีปัญหานะครับแต่คุณภาพของเกมก็ควรจะดีกว่าระยองไม่ใช่มีหลายจังหวะที่เกือบจะโดนยิงประตูซะมากกว่าด้วย ไปท้ายที่คู่นี้ครับขอนแก่นอันดับ14ที่ฟอร์มก็ยังไม่ฟื้นนะครับเปิดบ้านเจอกับแบงคอกจ่าฝูงที่ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าดีขึ้นมาไม่แพ้ใครหลายเกมติดต่อกันในทุกรายการนับตั้งแต่บุกไปแพ้บุรีรัมย์ในช่วงต้นฤดูกาลแฟนบอลก็มากันหนาตาพอสมควรนะครับสถิติการเจอกันทั้ง2ทีม BU ข่มมิดเลยหลังไม่แพ้ใน6เกมหลังสุดแต่มีสะดุดบุกมาเสมออยู่บ้างซึ่งช่วงหลังแต่ขอนแก่นขึ้นมาในลีกสูงสุดเนี่ยเกมกับ BU เนี่ยเป็นเกมที่เขาทำผลงานถ้าวัดเฉพาะในทีมใหญ่เนี่ยดีที่สุดนะครับเซอร์ดานเทโรวิชก็ส่ง2นักเตะทีมชาติไทยทั้งจิรวัฒน์วังทพันธ์ ผู้รักษาประตูลงเฝ้าเสาและก็ยังมีชิสุรพงษ์โชติที่ลงเล่นเกมรุกร่วมกับเบรนเนอร์และจักริดพาลพลส่วนโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานสายประสานต่างชาติมาเหมือนเดิมครับริเจโรซิฟโควิชมูเซนอากาเซนีและบราเซียจูราดีโดยมีรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกอีกคนหนึ่งก็เกมเริ่มมา BU ครองบอลใส่อยู่แล้วนะครับสร้างโอกาสได้หลายครั้งแต่จิรวัฒน์เนี่ยก็ยังเซฟได้ตลอดสุดท้ายแพ้แตกครับจากลูกตั้งเตะและก็เป็นซิฟโควิดที่ตามเก็บหลังจากนั้นบวกอีกลูกนึงครับเกมเข้าทาง BU เลยบราซิลจราดี้มาลูก2แม้ว่าจักริดพาลพลจะมายิงจุดประกายความหวังแต่ก็เสียคืนเร็วมากนะครับให้กับมูเซนอัลกาเซนีครึ่งแรก BU ก็นำไป 3-1 แล้วโล่งอกไปส่วนครึ่งหลังเนี่ยพยายามจะโหมเพื่อทำประตูทิ้งห่างให้ได้ไม่อยากผ่อนเกมแต่พอทำไม่ได้ดันเปิดพื้นที่โดนโต้กลับชิซุพงษ์โชติครับได้กดเต็มข้อทำให้สถานการณ์เนี่ยต้องกลับมาสู้กันเหนื่อยและขอนแก่นพยายามที่จะหาวิธีการในการสู้เปิดแรกแล้วนะครับเพราะมองว่าถ้ามาขนาดนี้เนี่ยปาดหัวตัวเท่ากันสถานการณ์มันเกิดได้ทุกอย่างทั้ง 3-3 หรือ BU อาจจะฉีกแซงเป็น 4-2 แต่สุดท้ายไม่มีใครยิงเพิ่มได้แบงคอกก็เลยบุกมาชนะไปด้วยสกอร์นี้ครับเกมการครองบอลสูสีนะครับโอกาสในการเข้าทำ BU 19 ครั้งตรงกรอบไป 7 ส่วนขอนแก่นก็ไม่แย่นะครับสร้างโอกาสได้ 11 ครั้งและยิงตรงกรอบไป 4 นี่คือตัวเลขที่ถือว่าดีขึ้นและก็การเจอทีมใหญ่น่าสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขาโดยเฉพาะการยิงประตู BU ได้ถึง 2 ลูกด้วยก็คงต้องมองที่ BU ว่าพยายามต่อยอดความมั่นใจและก็เห็นนะครับว่าเกมไทยลีกไม่มีเกมไหนง่ายพวกเขานำห่างก็ผ่อนนิดนึงไม่ได้แล้วก็ลดรายละเอียดในการเล่นไม่ได้ทำให้ต้องเหนื่อยในจังหวะที่โดนไล่มา 1-2 และก็ 2-3 ซึ่งผมคิดว่าต้องมองนะครับว่าจบเลกแรกเนี่ยพลังงานนักเตะโดนลดทอนไปเท่าไหร่และจะจัดการเรื่องของการ recovery ฟื้นฟูร่างกายในแผนงานที่ต้องไปต่อในฟุตบอลสโมสรเอเชียไงด้วยรวมถึงบอลถ้วยอีกหลายรายการที่จะเข้ามาตอนนี้เห็นแล้วครับเกมรุกเริ่มจะเข้าฝักแต่สิ่งที่ BU ยังเป็นคือเล่นตามจังหวะมากเกินไปทำยังไงครับว่าช่วงที่เร่งเนี่ยมันต้องเร่งให้เห็นเลยว่า speed บอล BU เหนือกว่าซึ่งผมเชื่อว่าบอลโค้ชแบนทำได้แต่บางครั้งทำไมไม่ทำแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เห็นแล้วนะครับชุด2 BU เหมือนเริ่มจะดีขึ้นการ rotation คุณภาพไม่ตกจากชุดแรกและบอกเลยนะครับว่าถ้าเทียบเกมนี้ของบุรีรัมย์กับระยองและ BU ขอนแก่นเนี่ยชุด2ในการลงเล่นของ BU ดูจะมีน้ำมีนวลมากกว่าบุรีรัมย์ด้วยขณะเดียวกันขอนแก่นเกมนี้แพ้อีกครั้งหนึ่งอยู่โซนแดงต่อไป ก็เห็นใจพวกเขานะครับแต่ต้องสู้ต่อแม้ว่าจะเป็นรองเรื่องคุณภาพนักเตะแต่เห็นว่าวิ่งสู้ฟัดอันนี้แหละครับใจสู้มันคือสิ่งที่ขอนแก่นมีผมให้กำลังใจช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยบางทีสภาพจิตใจไม่พร้อมความมั่นใจมันตกแต่ผมว่าเกมนี้จะเป็นพลังสำคัญไม่มีแต้มในบ้านไม่ใช่ปัญหาครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสู้กับทีมใหญ่ได้แบบนี้ทีมที่เหลือคุณจะไปกลัวอะไรสถานการณ์ตอนนี้ครับเหนือโซนแดงแต้มทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆไม่มีอะไรจะเสียถ้าเกิดว่ายังไม่กล้าได้กล้าเสียจะมาเสียได้โอกาสในช่วงเวลาที่ช้าหลังจากนี้จะกลับมาแก้ไขมันก็ไม่ทันแล้วแล้วก็เลข2ครับยังไงต้องเติมตัวต้องทำให้สควอตทีมมันมีชุดสำรองที่พร้อมจะเปลี่ยนตัว5คนแล้วเนี่ยสร้างมิติการเล่นใหม่ๆได้เพราะทีมขอนแก่นเองเนี่ยมีนักเตะหลายคนที่มี character ที่ผมมองว่า ดีพอที่จะอยู่รอดได้แต่ต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับผล2เกมนี้ทำให้ตารางคะแนนกลายเป็น BU ครับที่มีเพิ่มเป็น30แต้มทิ้งห่างบุรีรัมย์ออกไปเป็น6แต้มแต่ลงแข่งมากกว่า3นัดขณะที่ท้ายตารางระยองพอมีแต้มก็หนีโซนแดงเพิ่มเป็น5แต้มแล้วนะครับส่วนขอนแก่นยังมี7คะแนนเหมือนเดิมวันนี้ครับนอกจากทีมชาติไทย3ชุดก็คือ U23 U20 รายงานตัวแล้วเนี่ยรวมถึงชุดใหญ่ยังมีเกมไทยลีกที่ขยับมานะครับอีก1นัดคือเมืองทองอันดับ11จะเปิดบ้านเจอกับนครปฐมทีมอันดับสุดท้ายในเวลา1ทุ่มซึ่งเป็นหนึ่งเกมว่าอนาคตของจิโน่และเตียรี่ตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่า2เกมนี้ผลงานต้องดีไม่แพ้นะครับซึ่งชนะเกมแรกถล่มเซบูใน ACL 2 ไปแล้วนัดนี้แหละครับเป็นเกมที่ผมเชื่อว่ามันแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเพราะโค้ชโต่งเองก็เตรียมไม้เด็ดไว้ในการรับมือกับกิเลนผยองแล้วด้วยครับ